โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเกมใหม่ล่าสุดครับ Moonlight Blade นะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่สองนะครับของเกม Moonlight Blade นะซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมีข่าวสารนะครับมาฝากเพื่อนๆเกี่ยวกับเกมนี้นะสำหรับใครที่กำลังรอเกมนี้อยู่นะครับบอกเลยว่าพลาดไม่ได้นะก็สำหรับเนื้อหานะครับจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมีเนื้อหาหลักๆนะครับมาแนะนำเพื่อนๆประมาณสองหัวข้อใหญ่ๆนะครับสำหรับหัวข้อแรกเนี่ยก็จะเป็นตอนนี้นะครับ Moonlight Blade เขาได้เปิดลงทะเบียนล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและปัจจุบันเนี่ยณขณะที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่นะครับต้องบอกว่ายอดลงทะเบียนเนี่ยมากกว่า สี่แสน คนแล้วนะถือว่าเป็นการลงทะเบียนล่วงหน้าที่ผมคิดว่าจำนวนคนเนี่ยมันขึ้นไวมากๆนะครับนั่นหมายความว่ากระแสเกมนี้กำลังมาเลยนะซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนล่วงหน้าให้กับเพื่อนๆกันนะครับที่สำคัญเกมนี้เนี่ยลงทะเบียนล่วงหน้านะครับไม่ใช่ลงไปงันๆนะเพราะว่ามันยังมีของรางวัลสุดพิเศษให้กับคนที่ลงทะเบียนล่วงหน้าด้วยนะครับก็สำหรับวิธีการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับเดี๋ยวลิงก์อันนี้นะครับผมจะโพสต์ไว้ทางใต้คลิปนะแต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้เข้าผ่านทางเว็บในคอมนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปที่ Google Play นะครับหรือว่า App Store ก็ได้นะแต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะลงได้แค่ Google Play มั้ง App Store เนี่ยอาจจะต้องรออีกสักหน่อยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยยอดลงทะเบียนล่วงหน้านะครับปาไป สี่แสน กว่าคนแล้วนะหรือว่าเพื่อนๆจะสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับก็สำหรับลงทะเบียนนะครับง่ายๆเลยเพื่อนๆนี่ครับแค่คลิกลงทะเบียนตรงนี้นะครับอันนี้ผมก็ลงทะเบียนเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับการกดลงทะเบียนล่วงหน้านะครับจะได้ของรางวัลพิเศษอะไรบ้างนะครับก็จะมีสี่อย่างนี้เลยครับรับของรางวัล limited นะครับจะมีตั๋วฟ้า เก้าสิบเก้า ใบเงิน แปดหมื่น แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับตำราวีรชน สอง ห้า ชิ้น แล้วก็ฉายาบุกเบิกยุทธภพด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นฉายา limited เลยนะ และนอกจากนี้นะครับมันยังมีปลดล็อกรางวัลเพิ่มเติม เมื่อจำนวนยอดลงทะเบียนถึงยอดที่เขากำหนดด้วยนะครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับยอดลงทะเบียนเนี่ย สี่แสนกว่าคนใช่ไหม ตอนนี้เราก็ปลดล็อกไป สาม อย่างแล้วนะครับ หนึ่งแสน คนเราจะได้เงินเหรียญเงินนะครับ เพิ่มอีก สามหมื่น เหรียญ สองแสน ได้ตำราวีรชน หนึ่ง จำนวน สิบ เล่ม แล้วก็ สามแสนห้าหมื่น นะครับจะได้ศิลาชำระจำนวน สิบ ชิ้น แล้วก็ ห้าแสน เนี่ยได้ตั๋ววีรชน สอง อันนะครับ และสุดท้าย หนึ่ง ล้านนะครับ ถ้าเกิดถึง หนึ่ง ล้านเมื่อไหร่เนี่ยเราจะได้เป็นตัวละครวีรชนระดับสีม่วงมาเลยนะ ก็ชื่อเนี่ยตึงแชยงหรือเปล่า <laughs> อันนี้ผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเราช่วยกันเนี่ยยังไงถึงอยู่แล้วนะครับ หนึ่ง ล้าน ตอนนี้เนี่ยก็จะถึงครึ่งอยู่แล้วด้วยนะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ โดยใช้เบอร์มือถือนะครับ ตรงนี้นะ เราจะมีโอกาสได้รับของรางวัลเพิ่มเติมด้วยนะครับ ตามนี้เลยเพื่อนๆ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Graphic Card นะครับ iPad mini iPhone สิบสาม Pro Max iPhone สิบสาม แล้วก็ iPad Air นะครับ พวกนี้เนี่ยจะแจกกันฟรีๆเลยนะ ขั้นตอนก็ง่ายๆครับ เดี๋ยวเราก็มาทำพร้อมๆกันเลยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆกรอกมือถือนะครับ แล้วก็กรอกอีเมล ติ๊กยอมรับให้หมด แล้วก็กดยืนยันข้อมูลนะครับ สำหรับตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมก็ขอกรอกก่อนนะ นี่ครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆกรอกข้อมูลแล้วก็กดยืนยันเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นว่ายินดีด้วยการลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะต้องทำการแชร์ไปยังหน้า Facebook เรานะครับ แล้วก็ตั้งแคปชั่นเด็ดในหัวข้อให้เพื่อนและคนรู้จักที่อ่านแล้วจะต้องอยากเล่นนะครับ เอาจริงผมเนี่ยเป็นคนที่ตั้งแคปชั่นไม่ค่อยเก่งนะ แล้วก็ข้อสามนะครับ ห้ามลืมทำนะ ก็คือติด แฮชแท็ก moonlightblade ด้วยนะครับ และสุดท้ายเปิดโพสที่แชร์เป็นสาธารณะนะ เพราะตรงนี้เนี่ยทีมงานเขาจะได้เช็คได้นะครับ ถ้าเกิดเราได้รางวัลมาแต่ว่าเราไม่ได้เปิดสาธารณะแล้วเขามาเช็คเจอเนี่ยเราก็อดของรางวัลนะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ ไม่ทัน Garena World สองพันยี่สิบสอง นะครับที่เขาจะมีแจก ไอ ดี Closed Beta ให้เราทดลองนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็ยังมีก๊อกสองนะให้เพื่อนๆคนที่พลาดนะครับ สามารถมารับสิทธิ์ทดสอบ Closed Beta ของเกมได้นะครับ อันนี้เนี่ยการันตีแบบไม่ต้องลุ้นเลยนะ ก็ง่ายๆนะครับกิจกรรมเนี่ยเราจะต้องเชิญเพื่อนนะครับให้ครบนะ แต่สำหรับคนที่จะเข้าร่วมกิจกรรมเชิญเพื่อนตรงนี้ได้นะครับ เพื่อนๆจะต้องมีบัญชี Garena ก่อนนะ เพราะฉะนั้นใครยังไม่มีนะครับ เพื่อนๆก็สามารถคลิกที่ลิงก์ข้างล่างใต้คลิปผมได้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท garena ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะครับ เข้าไปสมัคร ไอ ดี ได้เลยนะ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆสมัครเสร็จเรียบร้อย ล็อกอินเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็มากดปุ่มเชิญเพื่อนตรงนี้ได้เลยครับ และหลังจากที่เรากดปุ่มเชิญเพื่อนแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยมันก็จะมีลิงก์เชิญเพื่อนของเราเองนะ หลังจากที่ได้ลิงก์พิเศษของเรามาแล้วนะครับ อันนี้ก็ง่ายแล้ว เพื่อนๆเพียงแค่ส่งลิงก์นี้นะครับ ให้กับเพื่อนๆคนอื่นของเรานะครับ แล้วก็ให้เขาคลิกที่ลิงก์แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่ลิงก์เขาบอกได้เลยนะซึ่งเขาบอกว่าเมื่อเราเชิญเพื่อนได้สำเร็จนะครับทั้งผู้เชิญแล้วก็ผู้ถูกเชิญเนี่ยจะได้รับรางวัลตามจำนวนเพื่อนที่เราสามารถเชิญได้นะครับ โอเคก็อันนี้เดี๋ยวผมก็เอาลิงก์ไปให้เพื่อนของผมอีกทีหนึ่งนะหรือว่าใครมีเพื่อนเยอะเนี่ยแชร์ไปหน้า Facebook ก็ได้นะครับอาจจะมีเพื่อนๆกดให้ครบเลยนะเพียงแค่สามคนเองครับ ก็สำหรับของรางวัลที่ได้นะครับมีอะไรบ้างนะครับเชิญเพื่อนหนึ่งคนจะได้อุปกรณ์เสริมพลังสองจำนวนยี่สิบชิ้นนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะใช้อัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆของตัวละครโดยจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี ทั้งหมดสิบห้าแต้มนะแล้วก็ถ้าเชิญเพื่อนสองคนจะได้ตั๋ว costume หนึ่งชิ้นซึ่งจะมีโอกาสได้รับ costume แบบล้ำค่าด้วยนะก็ตรงนี้เนี่ย costume มีอะไรบ้างอันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับอาจจะต้องไปรอลุ้นตอนเปิดเกมนะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับอย่างที่สามเราจะได้อุปกรณ์ประดับหลังนะครับโอ้โหบอกเลยของประดับหลังนี่เท่แน่นอนและที่สำคัญที่สุดนะครับสิทธิ์ทดสอบ Closed beta หนึ่งสิทธิ์สำหรับผู้เชิญแล้วก็ผู้ถูกเชิญด้วยนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะเล่น Closed Beta นะครับจะได้รู้ว่าระบบเกมนี้เป็นยังไงแล้วก็เปิดจริงเนี่ยจะได้เล่นนำหน้าคนอื่นก็อย่าพลาดนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะ แล้วก็สุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นของเกมนี้คร่าวๆอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะสำหรับอย่างแรกเลยนะครับก็คือการแต่งตัวละครนะครับผมบอกเลยว่าการแต่งตัวละครเกมนี้เนี่ยใครที่ชอบแต่งตัวชอบแต่งหน้าหรือว่าจะไปเอาตัวละครจากในการ์ตูนอนิเมะหรือคนจริงๆเนี่ยมาเป็นแบบในการแต่งตัวก็ได้นะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันแต่งตัวได้แบบหลากหลายมากๆนะจะทำตัวละครเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความสร้างสรรค์ของเพื่อนๆแล้วนะครับก็โอ้โหดูที่สำคัญเนี่ยหน้าตานี้แบบหน้าตาดูดีมากนะครับแล้วก็อย่างที่สองนะครับต่อมาสำหรับ เซิร์ฟไทยของเรานะครับตอนเกมเปิดเนี่ยมันจะมีสำนักทั้งหมดหกสำนักด้วยกันนะครับซึ่งอนาคตมันจะมีสำนักเพิ่มเติมมาด้วยนะก็สำหรับใครที่อยากเห็นสำนักเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้เนี่ยลองไปดูคลิปแรกของผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์คลิปไว้ที่ท้ายคลิปด้วยนะสำหรับหกสำนักแรกนะครับมีอะไรบ้างนะครับอันแรกเนี่ยก็จะเป็นกระบี่นะครับทวนหมัดนะครับอันนี้ก็จะเป็นหมัดเหมานะอันนี้เนี่ยโหผมอวยมากเพื่อนๆเพราะว่ามันมาพร้อมน้องหมาด้วยนะครับแล้วก็จะมีพัดสำหรับพัดเนี่ยจะเป็นเหมือนหุ่นเชิดนะครับแล้วก็จะมีร่มแล้วก็ขลุ่ยนะครับนอกจากนี้นะครับตัวเกมยังมีระบบสภาพอากาศที่เสมือนจริงด้วยนะตรงนี้เนี่ยเราก็มาลองเลื่อนดูได้นะครับนี่ โหอันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นบ่ายสองนะครับตอนฝนตกนะแล้วก็พอถึงตอนเย็นพระอาทิตย์ตกดินโอ้โหสวยงามมากนะครับพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ช่วงค่ำคืนเนี่ยก็กลายเป็นกลางคืนเลยนะครับและสุดท้ายสำหรับคนที่เลือกไม่ได้นะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยเหมาะกับคลาสไหนนะเราก็สามารถมาทำแบบสอบถามตรงนี้ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมมาลองทำให้เพื่อนดูเลยดีกว่าว่าผมจะเหมาะกับคลาสไหนนะแต่ว่าจริงๆเนี่ยผมอยากเล่นคลาสหมัดเหมาอยู่แล้วนะครับ ก็ผมขอต่อสู้คนเดียวแล้วกัน จุดเด่นเนี่ยสไตล์การต่อสู้นะครับเอาจริงผมชอบโจมตีระยะไกลนะสไตล์การต่อสู้ตัวละครที่มีความสามารถสูงขณะเดียวกันก็ควบคุมยากนะครับสำหรับผมเนี่ยผมว่าผมต้องบีเพื่อนๆ ต้องเอาตัวละครที่มีความสามารถสูงนะครับแล้วก็ต้องแบบ ควบคุมยากนิดนึงคนอาจจะได้เล่นน้อยอะไรแบบนี้นะ เพราะผมเนี่ยไม่ชอบเล่นตัวละครที่คนเล่นกันเยอะนะครับ ในการต่อสู้คุณต้องการรับบทบาทใดในทีมต่อสู้ของคุณนะครับ ตัวทำ damage หลัก ตัว support tank ที่สร้างโอกาส โอ้โห ผมเอาเป็นตัว damage หลักแล้วกันนะ โอเคครับ ตัวละครคลาสที่ผมได้นะครับ ก็จะเป็นกระบี่นะ โจมตีด้วยกระบี่ที่รุนแรงแล้วก็รวดเร็วนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปรีวิว เกี่ยวกับการ pre-regis ล่วงหน้านะครับ เพื่อรับของรางวัล แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มี ไอ ดี Closed Beta นะครับ ก็สามารถร่วมกิจกรรมเชิญเพื่อนได้นะ จะสามารถรับ ไอ ดี Closed Beta ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบนะครับเกม Moonlight Blade แล้วก็ชอบคลิปของผมเนี่ย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อ๋อ แล้วก็สุดท้ายเพื่อนๆทำแบบทดสอบได้อาชีพอะไรเนี่ย เขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยนะ แล้วเจอกันครับ สวัสดี
Shining star 綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。